องดู อ่ะ บ้านแดงมาแล้ว โอเค บ้านแดงมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะไหลๆต่อ อ่ะ YouTube มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะไหลๆกันต่อนะ วันนี้อยู่ดีเครื่องก็ร้อน เว้ย ร้อนเหมือนเงินในกระเป๋าเว้ย เอาไปกันต่อ ไปกันต่อนะครับไปกันต่อนะ ไปกันต่อนะ ไปกันต่อนะครับ อ่ะ ลิกเทนสไตน์นะครับเจอกับเวลส์นะฮะโจทย์ก็คืออะไรนะ ทีมชาติเวลส์นะครับ4ลูก ผลงานของเวลของงานของลิกเทนสไตน์เนี่ย ก็คือแพ้มารวดเลยนะครับส่วนเวลส์ก็แพ้มา3เกมรวด ก็ถือว่าผลงานไม่ดีเท่าไหร่ นะครับในการลุ้นเข้ารอบตอนนี้ของเวลส์ถามว่ามีลุ้นไหมมี นะครับมีลุ้นเข้ารอบไหมมีอยู่นะครับ ก็คือเกมอันนี้ต้องชนะสถานเดียวแล้วที่สำคัญคือต้องชนะเยอะ ต้องชนะเยอะด้วยนะครับส่วนลิกเทนสไตน์เนี่ยคือตกรอบไปแล้วยิงประตูไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวนะครับ ยิงไม่ได้เลยเสีย23ประตูจาก6เกม เขาก็เลยมองว่าเวลส์เนี่ยมีโอกาสบุกถล่ม นะครับแต่ขุมกำลังของเวลส์ว่ากันตามตรงโอ้โหเกมรุก มันก็ยังไม่น่าเชื่อถือนะครับ ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ นะครับพวกมาร์คแฮร์ริส นะฮะมีแฮร์รี่วิลสัน นะครับ มีใครอะ เดวิดบรูคนะครับคือต้องยิงเยอะแบบเยอะมากๆต้องยิงแบบเยอะมากๆคือคู่นี้ผมมองว่า เวลส์ชนะได้อยู่แล้วแหละ นะครับแต่ถ้ามองในแง่ของ ตัวเลข แอบสูงนะ แอบสูงเหมือนกันคือต้อง4ลูกเลยอ่ะ เข้าใจแหละว่าลิกเทนสไตน์ก็คือห่วยแตกอ่ะ แต่ตอนนั้นที่เจออ่ะที่แพ้ก็แพ้พวกเบลเยียม 6-0 ให้เข้าใจได้ไง นะครับ แต่เวลส์เกมรุกมันไม่ได้ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ยังไม่ได้ขั้นนั้นอ่ะคู่นี้ผมว่าลิกเทนสไตน์แพ้ไม่ถึง4นะแพ้ไม่ถึง4ครับ เชียร์ที่ลิกเทนสไตน์ครับเชียร์ที่ลิกเทนสไตน์ครับแต่ผมว่าลิกเทนสไตน์แพ้อยู่แล้วอาจจะแพ้ 3-0 อาจจะแพ้ 3-0 นะครับ แต่ยิงไม่ถึงหรอกผมว่าไม่ถึงหรอกไม่น่าถึงนะครับเชียร์ที่ลิกเทนสไตน์ครับใครตามคู่ไหนไม่ทัน @toon33 นะครับชมรมจ่าแตง นะฮะไปขยับฟุตบอลอื่นๆนะครับมีให้ กันเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับไปฟุตบอลอื่นๆกันบ้างนะครับไปที่ เซกุนด้า นะครับไปที่ศึกเซกุนด้านะครับวันนี้เซกุนด้าก็มีอยู่ประมาณ4คู่ด้วยกันนะครับ มีอยู่ประมาณ4คู่ด้วยกันนะครับ ไปที่คู่ของคาสเตลลอนเจอกับ โซเซดัดเบ ใช่เหรอ เดี๋ยว เอ้า เซกุนด้า ทำไมโปรแกรมมันไม่ตรงกัน อ๋อกดผิดวันก็ว่าหาไม่เจอ เอาคู่นี้ก่อนครับอาบาเซเต้เจอกับอันดอร่าอาบาเซเต้เจอกับอันดอร่านะครับ อันนี้เราไปเซกุนด้าแล้วนะครับ อาบาเซ ลืมเปลี่ยนวัน อัลบาเซเต้เจอกับอันดอร่า โจทย์นะครับ จะเป็น อัลบาเซเต้เสมอเสียหาย อัลบาเซเต้เสมอเสียหายนะครับ คือคู่นี้ค่อนข้างสูสี พอสมควร ค่อนข้างสูสีพอสมควรอัลบาเซเต้เกมล่าสุดบุกแพ้เออีบา นะครับส่วน อันดอร่าบุกเสมอ ฮูเอสกามา 2-2 นะครับคู่นี้สูสี ในแง่ของ head to head เนี่ย จะเป็นอัลบาเซเต้ที่เหนือกว่ามากมาย นะครับเหนือกว่ามากมายแต่เจอกันครั้งล่าสุดก็เมื่อปี 2024 นะครับเพราะว่า ฤดูกาลก่อนเนี่ยอันดอร่าก็อยู่ใน ขออภัย24 ถูกแล้วนะครับ ก็เป็นอัลบาเซเต้ที่ชนะทั้งไปและกลับนะครับก็ในแง่ของ head to head เนี่ยจะดูเหนือกว่า นะครับ ซึ่งคู่นี้ มองว่าสูสีนะครับแต่ อัลบาเซเต้ก็ยังดูดีกว่านะครับก็ยังดูดีกว่าเพราะอันดอร่าระยะหลังเนี่ยสโกหนักเสมอมากกว่าชนะไม่ชนะเลยแต่อัลบาเซเต้ยังเก็บ ชนะได้ยังเก็บผลการแข่งขันได้ นะครับแล้วก็ในแง่ของ head to head ก็ดูดีกว่าแล้วก็ดูจากผลงานล่าสุดการเล่นในบ้านก็ดูดีกว่าด้วย นะครับ คู่นี้ ปันใจเชียร์ที่อัลบาเซเต้ครับ เลือกเชียร์ที่อัลบาเซเต้นะครับเนี่ยคอมวันนี้เป็นไรเนี่ย พัดลมดังอีกแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอางี้ชาวบ้านแดง บ้านแดงไปต๊อกต๊อกกันไหม ผมปิดไลฟ์ทางบ้านแดงดีกว่าไหมทาง YouTube เนี่ยโอ้ยมันคอมดูจะมีปัญหาจริงๆนะเนี่ย เนาะแล้วเราไปอยู่ ไปต๊อกต๊อกกันไหมทางเดียวดีกว่าไหม สะดวกไหมครับสะดวกไหม เนี่ยมันกระตุกอีกแล้วรู้สึกว่ามันจะกระตุกอีกแล้ว วันนี้คือแบบพัดลมดังมากเลยอ่ะ เอาไหมก้อยเอางั้นไหมเราอยู่ไปต๊อกต๊อกทางเดียวไหม แล้วก็ทางบ้านทางฝั่งบ้านแดง YouTube เนี่ย เราไปอยู่ทางต๊อกต๊อกกัน ดีกว่าไหม toon united พิมพ์หาเลย toon united เลย ดีไหม ผมว่าน่าจะมีกระตุกเอางี้ถ้ากระตุกอีกรอบนึง เราเนี่ยกระตุกละ วันนี้คอมเป็นไรวะเนี่ย ปกติก็ไม่เป็น นะเอางั้นนะ ผมขออนุญาตลงทางบ้านแดงเลย นะครับ ไม่งั้นเราจะเสียอรรถรสแล้วก็เราไปทางต๊อกต๊อกเลยนะวันนี้ขออนุญาตขออภัยจริง นะครับที่อยู่กันในบ้านแดงมันวันนี้มันดูกระตุกมากเลยอ่ะ คอมผมนะอ่ะดูดิ ค้างเงี้ย นะตามนี้นะครับไปเจอกันต๊อกต๊อกแล้วกันนะครับใครหรือเอางี้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมน่าจะอยู่อีกไม่เกิน10 นาที ก็ตามคู่ไหนไม่ทันแอด toon33 เลย แล้วกันไหม ถ้าคู่ไหนไม่ทันไปแอด toon33 เลยนะครับแอด toon33 ชมรมจ่าแตงเลยนะครับ ตามนี้นะครับขออภัยวันนี้ทางบ้านแดงขออภัยพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับแต่ต๊อกต๊อกยังไม่ลงนะครับเดี๋ยวต้อง preview กันต่อ preview กันต่อส่วนทางบ้านแดง ผมขออนุญาตลงก่อนวันนี้คอมดูจะมีปัญหานะครับ